สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาสุขุทุกคนนะจ้าสนุกสิมาสอบหน่อไม้กระแสนแกงนะจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้กระแสน ป้าโดนเลยบ่ได้กินพี่น้อง แกงหน่อไม้กระแสนแซ่บๆเอากันนะจ้าพี่น้อง เพิ่นเราต้องมาส่องอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ซื้อพอมันเพิ่นก็เฮ็ดเพื่อเนาะขาย เป้บายดีป้าลุงลูก บายดีป้าลุง บายดีป้าลุงไว้ บายดีก่อนไว้ บายดีก่อน บายดีก่อน สอนหน่อไม้กระแสนแกงแซ่บๆนะจ้าพี่น้อง นะพี่น้องหน่อไม้กระแสน กระแซ่บ เราต้องมาซ้อมอ่อนๆแกงกินเลยพี่น้อง เดี๋ยวใส่บ่าวแพนเพิ่นดังไพ่ให้ กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆแซ่บพี่น้อง เมืองผู้เป้น้อยพี่น้องเออจะเจิบยามแท้เด้ย่างช่วยพี่น้อง ลูกไผเด้เฮ็ดงามแท้เด้นี่ ลูกไผเด้บ่เห็นน้ำแท้อันนี้ ฮะ ลูกเผยสองอีกเออสองอีก เผยนะ เผยนะ งามเยโอ้ยมันนี่โอ้ย เป้น้อย ซ้อมแล้วเด้อจ้าพี่น้องวันนี้สนุกก็สิเอาไปต้มเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดแบบมักคมๆแหน่จักหน่อยนี่แกงเลยก็ได้เด้อจ้าพี่น้องแต่สนุกสิขอต้มซะก่อนเย็นน้ำแม่นหยังรู้ วันนี้สนุกก็สิเอาไปลงหม้อเลยเด้อจ้าพี่น้อง ไปนำกันเลย สนุกก็ค้างหม้อเลยจ้าสิเอาหน่อไม้ลงเนาะ ไม้กระแสนลง ต้มเด้อจ้า ค้างหม้อหน่อไม้ต้มเลยเด้อจ้าพี่น้อง เป็นตะลอให้ หม้อพดแล้วก็สิเย็นน้ำแล้วก็สิแกงเลยจ้าพี่น้อง เบิ่งพี่น้องมืดผ้ามืดฝนก็มาแล้วพี่น้อง เบิ่งสะดวกก็เฮ็ดคลิปก็แบบ บ่สะดวกเด้อจ้าพี่น้องเด้อ โอ้ดำปื้อๆมาแล้วพี่น้องโอ้ย จังไดเด้ มาจ้าพี่น้องสนุกก็สิตำข้าวเบื่อเด้อจ้าพี่น้อง ตำข้าวเบื่อแกงหน่อไม้กระแสน เร่งรีบหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ามืดก็คือคือมาอยู่พี่น้องเอ้ย ดับปึ๊บปึ๊บมาแต่ยานมืดพามืดฝนมาแล้ว ลำบากเด้อพี่น้องช่วงนี้ วันนี้สนุกก็สิมาเอาน้ำยานางลงใส่ข้าวเบื่อ โอ้ยข้าวเบื่อมันตีข้าวเบื่อมันแตกก็เด้อพี่น้อง เก็บยังกับข้าวเด้อพี่น้องข้าวน้ำฟ้าน้ำฝนน้ำลมนี่แหละ สนุกจะเอากระดูกหมูลงไปคั่วก่อนพี่น้อง คั่วใส่กับหน่อไม้ คั่วพี่น้องเสียงคนก็มาแล้วพี่น้อง โอ้ พากระบุมบั่มบุมบั่มพี่น้องเอ้ย เอาน้ำข้าวเบื่อยานางลงพี่น้อง มาแล้วเด้อมืดผ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้อง มืดผ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ขัวพันในสุกซ้ำ เฮ็ดหยังกับข้าวพี่น้อง เอามาอึเอาบวบลงก่อนพี่น้อง เพื่อมันสิสุก เกลือหน่อไม้กระแส ข้าวเบื่อติดหม้อพี่น้อง ต้องคน เอาผงชูรสลงจ้ะพี่น้อง ใส่ผงชูรส เติมด้วยเกลือด้วยจ้ะพี่น้อง ประกาศมาอีกแล้วเนาะบัดนี้ สนุกก็เสียปลาแดกลงเลยจ้ะพี่น้อง ฟังเสียงฝนไปนำเลยจ้ะพี่น้องฝนกระตก ใส่ก่อนจังหน่อยเนาะพี่น้อง ใส่พอดีแบบ ใส่หลายยันเค็ม เดี๋ยวซีมจังหน่อยถ้าบ่พอจังเติมเนาะพี่น้อง ใส่ปลาแดกเลยหม้อเขากำลังร้อน เสียงฝนพวก เสียงน้องฝนน้องฟ้าน้องฝนพี่น้องเอ้ยครึ้มฝนกระตกขึ้น สาเหตุที่บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ย้อนนี่แหละพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามืดฝนฝนกระตกพี่น้อง หม้อพดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
โอ้มันหัวมันเหรอน้อง
เอาผักลงจ้าพี่น้อง
ใจผ้ามันตกเฮ็ดเก่งหรอก
โอ้ยกล้องเขาเป็นหยังเนาะคือบุบบุบวาบวาบเนาะ หม้อกระพดแล้วเด้อจ้าพี่น้องฝนกระตกบัดนี้ป้าดโต แกงหน่อไม้กระแสนพี่น้องยามแลงแซ่บๆกันเด้อจ้า เอาผักเอาเห็ดลงเลยเด้อจ้าพี่น้อง หม้อกระพดบอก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 เด้อพี่น้อง
โอ้ภาพเพลงเลยอ่ะโอ้
วันนี้สนุกก็สิเอาผักสะแงะลงพี่น้องแกงใส่ผักสะแงะเลย แซ่บๆขอโทษขออภัยเด้อถ้ากล้องบ่โฟกัสกับพี่น้องเอ้ยจักเฮ็ดอะไรแตะจอมันก็เมื่อยแต่แตะละ มันบ่ได้พี่น้อง แกงหน่อไม้กระแสนแล้วเลยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุคนซีมกันเด้อ
แล้วก็จะแม่มาทางว่า ไม่ใส่ผ้ามัน น้ำทำอะไรเออ จะโทษแดง
แซ่บแล้วพี่น้อง มาเด้อจ้าบัดนี้สนุกกับสิปงเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บอร่อยแน่นอนพี่น้อง ตักกินกับข้าวมานี่พี่น้อง บ่งไปที่เรียบร้อยเด้อเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุคนบัดนี้สนุกสิมาตักเด้อพี่น้องป้าโธ่ เต็มหม้อเลยพี่น้อง ได้กินสมใจยากแกงหน่อไม้กระแสนพี่น้อง
เลยซื้อมาเขียนนะ
สามพัน แกงหน่อไม้กระแสนสดร้อนๆเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆกันเลยจ้า
นั่นว่า
ปูเป้น้อยกับพ่อกับพี่น้องจักเพิ่นไปซัง สองพ่อลูกที่เพิ่นน่ะ
นี่นี่นี่
สองพ่อลูกที่เพิ่นก็อึกทึกนึกนองอยู่พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
มาเด้อจ้านี่แกงหน่อไม้กระแสนยามแลงแซ่บๆกัน ธรรมดามันต้องแกงง่ายโดพี่น้อง
ไปสิ
ไปตลาดแลงพอดีเห็นก็เลยอยากแกงแลงกับแกงซะว่ะพี่น้อง
ไปสิไปสิ
มาเด้อจ้านี่
ออกมาเลย
แซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ไปสิ
คลิปนี้มาฮอดนี่ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุกลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย